ข้าวผัดกะเพราได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
กินทุกวันไม่เบื่อเหรอคะ
ไม่เบื่อครับ
ทานให้อร่อยนะคะ
ครับ
เจ๊เห็นผู้ชายคนนั้นไหม เขามากินข้าวผัดกะเพราที่ร้านเราทุกวันเลยเขาไม่เบื่อบ้างหรือไง
สั่งแต่เมนูเดิมๆทุกวันเลย
เขาบอกว่าคนที่ชอบทำอะไรเดิมๆกินของเดิมๆไปที่เดิมๆเป็นคนรักสงบ
ฉันก็เพิ่งเคยได้ยินจากแกเนี่ยแหละ
เอ๊ะ หรือว่าที่เขามาร้านเราทุกวัน เขาแอบชอบเจ๊หรือเปล่า
ไม่ใช่หรอกมั้งฉันว่าเธอคิดไปเองมากกว่าแล้วทำไมเจ๊ต้องแก้มแดงด้วยฮะ
หรือว่าเจ๊ก็แอบชอบเขาเหมือนกัน
เธอนี่พูดมากจังเลยนะ ข้าวผัดกะเพราหนึ่งจานใช่ไหมคะ
ครับ
รอสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
สั่งแต่ผัดกะเพราไม่เบื่อบ้างเหรอคะ
ไม่เบื่อครับเจ้าของร้านก็น่ารักด้วย
พูดแบบนี้เนี่ยจะจีบฉันเหรอคะ คุณมากินคนเดียวทุกวันน่ะไม่เห็นชวนเพื่อนมากินบ้างเลย
ครับ ผมไม่มีเพื่อนคบครับ
เหมือนฉันเลยค่ะฉันก็ไม่ค่อยมีเพื่อนคบหรอก
จริงเหรอครับงั้นเรามาคบกันไหมครับ
ขอตัวก่อนนะคะ เจ๊
ไหน ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อะไรเนี่ยหรือว่าคุณชายผัดกะเพราบอกรักเจ๊เหรอ
เขาแค่บอกว่าเรามาคบกันไหม
แล้วเจ๊ตอบเขาว่าไงอะ
ฉันตอบเขาไปว่าฉันขอตัวก่อนนะคะ
โอ้ยโอกาสจะมีผัวมาทั้งทีเนี่ยเจ๊ทำไมไม่รีบคว้าไว้ฮะรับลูกค้าดีกว่าเอาเสียเวลา มองหาเจ๊เหรอคะอยู่ในครัวค่ะเดี๋ยวก็ออกมา
น้องสาวคนสวย
ผู้ชายโต๊ะนั้นน่ะ มันลวนลามฉันอะ
เดี๋ยวเจ๊จัดการเอง คุณลูกค้าคะเบียร์เย็นมาแล้วค่ะส่วนอาหารรอสักครู่นะคะ
น้องสาวคนสวย อยู่นั่งเป็นเพื่อนพี่ก่อนสิจ๊ะได้ไหมจ๊ะ
ขอโทษนะคะพอดีฉันไม่สะดวกอะค่ะ
มึงเป็นใครวะมาเสือกอะไรด้วย
ผมไม่เสือกไม่ได้เพราะคนที่คุณกำลังลวนลามอยู่เนี่ยคือแฟนผม ออกไปจากร้านนี้ ก่อนที่ผมจะเรียกตำรวจมาลากคอคุณไป เดี๋ยวก่อน ค่าเบียร์กับค่าเสียหายห้าร้อยจ่ายมา
ไม่กินนะครับพี่
ไม่กินก็ต้องจ่าย ไป นี่เงินคุณครับ ว่าแต่คุณไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมครับ
ฉันไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่นี่คุณพกปืนด้วยเหรอคะ
เปล่านี่ครับพอดีผมแค่คันหลังครับ
คุณนี่แสบจริงๆเลยนะคะทำให้หมอนั่นแบบวิ่งหางจุดตูดไปได้ไงก็ขอบคุณมากนะคะที่ช่วยฉันไว้อะ
ผมจะไม่ช่วยคุณได้ไงล่ะครับก็ คุณเป็นแฟนผมแล้วนี่
เฮ้ยฉันไม่ตกลงเป็นแฟนคุณแต่เมื่อไหร่อะฮะ
เมื่อกี้ไงครับที่ผมบอกผู้ชายคนนั้นว่าคุณเป็นแฟนผม
เฮ้ยไอ้ตาบ้านี่แบบนี้มันมัดมือชกกันชัดๆเลยนะคะฉันยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกับคุณซะหน่อย
งั้นก็ ตกลงเป็นแฟนกับผมนะ
ตกลง